สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคน วันนี้พบครูแป้นนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ วันนี้ครูแป้นก็มีคลิปวิดีโอสาระความรู้ เรื่องการเปิดปิดไฟล์ การตั้งชื่อไฟล์ และการเรียกชื่อไฟล์มาฝากนักเรียนกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
ทุ่งข้าวรวงทอง มองแล้วสวยงามน่าเก็บภาพนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปิดปิดไฟล์ การตั้งชื่อไฟล์ การเรียกใช้ไฟล์ แล้วก็การบันทึกไฟล์ค่ะ จะเกี่ยวข้องอย่างไรกับภาพสวยๆด้านหลังของคุณครู เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียน เรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันดีกว่านะคะ ให้เด็กๆทำตามคำสั่งต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง จับเมาส์ ข้อที่สอง คลิกซ้าย ข้อที่สาม คลิกขวา ข้อที่สี่ เลื่อนเมาส์ไปที่ไอคอนบนจอ ข้อที่ห้า ดับเบิลคลิกค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ กดพักเพื่อทำกิจกรรมก่อนค่ะ และกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อนะคะ เรามาดูข้อแรกกันนะคะ ข้อแรกจับเมาส์ การจับเมาส์ให้เด็กชูสองนิ้วขึ้นมาค่ะ ใช้นิ้วชี้วางบนปุ่มด้านซ้ายของเมาส์ ส่วนนิ้วกลางวางไว้ที่ปุ่มด้านขวาค่ะ นิ้วที่เหลือให้จับตัวเมาส์ไว้นะคะ ดังภาพค่ะ ข้อที่สอง ที่บอกว่าคลิกซ้าย วิธีการคือให้เด็กๆจับเมาส์ แล้วใช้นิ้วชี้คลิกที่ปุ่ม กดลงไปที่ปุ่มทางด้านซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ ข้อที่สามนะคะ คลิกขวา คือจับเมาส์ให้ถูกนะคะ แล้วใช้นิ้วกลาง กดลงไปที่ปุ่มทางด้านขวาหนึ่งครั้งค่ะ ดังภาพนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เลื่อนเมาส์ไปมา ในข้อนี้เด็กๆจับเมาส์แล้วลองเลื่อนไปยังไอคอนต่างๆบนจอภาพนะคะ ตัวอย่างดังภาพค่ะ และในข้อที่ห้านะคะ ดับเบิลคลิกให้เด็กๆจับเมาส์ค่ะ แล้วใช้นิ้วชี้คลิกที่ปุ่มทางด้านซ้ายติดๆกันสองครั้งค่ะ มาดูสำรวจก่อนเรียนข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สอง ให้นักเรียนบอกขั้นตอนการเปิดโปรแกรมเพื่อวาดภาพ เมื่อเด็กๆวาดภาพ เด็กๆใช้โปรแกรมอะไรคะ ในคลิปนี้ครูขอสาธิตวิธีการวาดภาพโดยใช้โปรแกรม Paint นะคะ วิธีการเปิดโปรแกรม Paint ก็คือ เด็กๆต้องหาโปรแกรม Paint บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเด็กๆก่อน จากนั้นก็เลื่อนเมาส์ไปที่โปรแกรม Paint แล้วคลิกที่โปรแกรมค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน เรามาดูจุดประสงค์กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่ง เปิดปิดและบันทึกไฟล์ จุดประสงค์ข้อที่สอง วาดรูปโดยใช้โปรแกรมกราฟิกค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามไปดูเนื้อหาบทเรียนบทที่เก้า ทุ่งข้าวรวงทองได้เลยค่ะ ข้าวออกรวงทุกคนร่วมกันถ่ายภาพก่อนการเก็บเกี่ยว ก้อย คุณแม่และโป้ง ชื่นชมภาพทุ่งรวงทองของครอบครัวค่ะ สวยจริงๆนะคะเด็กๆ แต่เอ๊ะ มีภาพทุ่งรวงทองสวยๆแบบนี้แล้ว เหมือนจะขาดอะไรไปนะคะ โป้งและก้อยคิดว่าภาพทุ่งรวงทองสวยๆนี้น่าจะมีภาพผีเสื้อ และก็มีเจ้าทุย เอ๊ะ ทำยังไงจะมีภาพผีเสื้อ แล้วเจ้าทุยล่ะคะ คุณพ่อและคุณแม่ของโป้งและก้อยที่มีความสามารถด้านเทคโนโลยีมากๆนะคะ ก็ได้แนะนำว่าให้วาดภาพลงในคอมพิวเตอร์ค่ะ โปรแกรมวาดภาพเช่น โปรแกรม Paint โปรแกรม GIMP โปรแกรม Photoshop ค่ะ และยังมีอีกมากมายเลยนะคะ ที่เราสามารถจะนำมาวาดภาพได้ โป้งและก้อยกำลังวาดรูปผีเสื้อและเจ้าทุยบนคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยก้อยวาดอยู่บนแท็บเล็ต ส่วนโป้งนั้นวาดบนเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะ โป้งและก้อยต่างก็ชื่นชมผลงานการวาดภาพค่ะ ก้อยก็บอกว่าผีเสื้อของโป้งน่ารักจัง ลงสีให้สวยๆเลย ส่วนโป้งก็บอกก้อยว่าเจ้าทุยก็น่ารัก อย่าลืมเอาหญ้าให้เจ้าทุยกินล่ะ เมื่อโป้งและก้อยวาดรูปเสร็จก็นำภาพมาอวดคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพ่อชื่นชมว่าเยี่ยมยอดไปเลย ส่วนคุณแม่นั้นบอกว่าอย่าลืมเซฟด้วยนะ เอ๊ะ แล้วทำไมคุณแม่ถึงเตือนว่าอย่าลืมเซฟคะ คุณพ่ออธิบายต่อว่าการเซฟคือการบันทึกข้อมูลไว้ในไฟล์เพื่อจะได้เปิดใช้อีก ส่วนคุณแม่บอกว่าไฟล์ก็คือแฟ้มข้อมูลซึ่งเป็นได้ทั้งข้อความภาพและเสียงค่ะ โป้งกดปุ่มบันทึกไฟล์โดยคลิกไอคอนเซฟ ไอคอนเซฟเป็นรูปร่างลักษณะสี่เหลี่ยมสีฟ้าๆค่ะ ซึ่งก็คือภาพของแผ่นดิสเกตนั่นเอง เมื่อเลื่อนไปถึงไอคอนเซฟแล้วคลิกหนึ่งครั้งค่ะ เกร็ดน่ารู้ ไอคอนเซฟเป็นรูปแผ่นดิสเกตซึ่งเป็นอุปกรณ์บันทึกข้อมูลที่เคยใช้ในอดีต ปัจจุบันแม้ไม่ใช้อุปกรณ์นี้แล้ว แต่ไอคอนก็ยังเป็นที่รู้จักและยังคงเป็นไอคอนมาตรฐานในหลายโปรแกรมด้วยค่ะ โป้งจะบันทึกไฟล์แล้วค่ะ แต่โป้งบอกกับตัวเองว่าต้องตั้งชื่อไฟล์ให้จำง่ายและไม่ซ้ำกับไฟล์อื่นๆ แต่เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นคะ ชื่อไฟล์ที่โป้งตั้งใช้ไม่ได้ค่ะ น้องอิ่มเลยชูป้ายบอกค่ะว่าสัญลักษณ์พิเศษที่ใช้ตั้งชื่อไฟล์ของโป้งอ่ะใช้ไม่ได้ ซึ่งสัญลักษณ์พิเศษที่ไม่สามารถนำมาตั้งเป็นชื่อไฟล์ได้ เช่นดังตัวอย่างที่น้องอิ่มถือนะคะ โป้งเลยเปลี่ยนเป็นชื่อ Butterfly สุดสวยค่ะ แล้วก็ไปเซฟไว้ที่ Document คุณพ่อบอกว่าพ่อคงต้องใช้คอมพิวเตอร์แล้ว เย็นนี้คุณพ่อจะตัดต่อภาพให้โป้งและก้อยค่ะ สองชั่วโมงผ่านไปค่ะ พ่อถามโป้งและก้อย ตอนนี้ภาพอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหม โป้งตอบว่าเดี๋ยวเล่นน้ำให้เสร็จก่อน ถึงจะเปิดไฟล์ให้คุณพ่อค่ะ การเปิดไฟล์ เมื่อต้องการเปิดไฟล์เดิมหรือไฟล์ใดๆขึ้นมา วิธีการก็คือ ต้องไปที่เมนูคำสั่งไฟล์ จากนั้นไปที่คำสั่ง Open ค่ะ โป้งทำสีหน้าตกใจ เมื่อจะเปิดภาพผีเสื้อที่โป้งวาดให้คุณพ่อ โป้งหาไม่เจอ เอ๊ะ และเด็กๆจำได้ไหมคะว่า โป้งเซฟภาพไว้ที่ไหนคะ ค่ะ ก้อยจำได้ค่ะ ก้อยบอกว่าโป้งเซฟภาพไว้ในโฟลเดอร์ชื่อ Document เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะ ตอนที่โป้งเก็บบันทึกภาพผีเสื้อ โป้งเก็บไว้ในโฟลเดอร์ชื่อว่า Document ค่ะ โป้งดีใจที่รู้ว่าตัวเองเก็บภาพไว้ที่ใด โป้งเลยบอกว่าโฟลเดอร์คือที่เก็บไฟล์ เวลาเปิดไฟล์จะต้องเปิดจากโฟลเดอร์เดียวกับที่เราบันทึกไว้ ส่วนคุณพ่อนั้นกำลังยุ่งอยู่กับการนั่งตัดต่อภาพที่เด็กๆวาดค่ะ คุณพ่อตัดต่อภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ภาพวาดของโป้งและก้อยก็สวยขึ้นมาก คุณแม่ก็บอกว่าคอมพิวเตอร์ยังสามารถทำงานด้านศิลปะได้ด้วย ส่วนอิ่มก็บอกว่าภาพที่งดงามเกิดได้จากธรรมชาติและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ค่ะ ค่ะ จบเรื่องราวของทุ่งข้าวรวงทองแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้ก่อนที่จะจบบทเรียนนี้กันดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดทบทวนจะมีข้อความปรากฏบนแถบสีเหลือง มีคำตอบให้เราเลือกตอบทั้งหมด แปด ข้อ เลือกได้เพียงหนึ่งข้อ เมื่อนาฬิกาหมดเวลา ครูจะเฉลยค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ บันทึกภาพ เราใช้ไอคอนตัวใดคะ
กดพักเพื่อทำกิจกรรม กดเล่นต่อเพื่อตรวจสอบคำตอบค่ะ
ค่ะเฉลยค่ะ เราใช้ไอคอน ภาพแผ่นดิสเกตค่ะ ข้อที่สองค่ะ ออกจากโปรแกรมคือไอคอนตัวใดคะ เฉลยค่ะ คือภาพกากบาท แถบสีแดงนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม เปิดไฟล์คือไอคอนตัวใดคะ เฉลยค่ะ คือภาพโฟลเดอร์สีเหลืองนั่นเองนะคะ ข้อสี่ วาดรูป เราใช้ไอคอนตัวใดคะ เฉลยค่ะ เราใช้ไอคอนโปรแกรม Paint ที่มีรูปจานสีแล้วก็พู่กันค่ะ ข้อที่ห้า เทสี เราใช้ไอคอนตัวใดคะ เฉลยค่ะ เทสีเราใช้ไอคอนตัวที่เป็นรูปกระป๋องเทสีค่ะ ข้อที่ห้า พิมพ์ข้อความ เราใช้ไอคอนตัวใดคะ เฉลย ใช่แล้วค่ะ พิมพ์ข้อความใช้ไอคอนภาพตัว เอ ค่ะ ข้อต่อไป กล่องเก็บงานเอกสาร เราใช้ไอคอนตัวใดคะ
เฉลยค่ะ เราใช้ไอคอนที่มีรูปคล้ายๆกระดาษเอกสารและมีคำว่า Documents ค่ะ
กล่องเก็บรูปภาพ คือไอคอนตัวใดคะ
เฉลยค่ะ กล่องเก็บรูปภาพคือไอคอนที่มีกรอบรูปภาพอยู่ด้วย และมีคำภาษาอังกฤษว่า Pictures ค่ะ
สรุปนะคะในคลิปนี้เด็กๆได้เรียนรู้โปรแกรมวาดภาพเช่น Paint Photoshop และ GIMP การเซฟคือการบันทึกข้อมูลไว้ในไฟล์เพื่อจะได้เปิดใช้อีกครั้ง ไฟล์คือแฟ้มข้อมูลซึ่งเป็นได้ทั้งข้อความภาพเสียง ควรตั้งชื่อไฟล์ให้สอดคล้องกับเนื้อหาในไฟล์ เป็นชื่อที่จำง่ายและไม่ซ้ำกับไฟล์อื่น ไม่ควรใส่สัญลักษณ์พิเศษใดๆลงไปในชื่อของไฟล์ โฟลเดอร์คือที่เก็บไฟล์ใช้ในการจัดหมวดหมู่ไฟล์ให้เป็นระบบ การเปิดไฟล์จะต้องค้นหาไฟล์จากโฟลเดอร์เดียวกับที่บันทึกไฟล์ไว้ เป็นอย่างไรบ้างคะ ทุ่งข้าวรวงทอง สวยงามจนคุณพ่อคุณแม่ น้องโป้ง น้องก้อย และน้องอิ่มเนี่ยต้องเก็บภาพไว้เลยทีเดียวนะคะ โดยน้องโป้งและน้องก้อยก็วาดภาพเพิ่มเติมค่ะ พอวาดภาพเสร็จก็ต้องทำการบันทึก คำสั่งบันทึกก็คือคำสั่งเซฟ แต่ก่อนที่จะบันทึกก็ต้องตั้งชื่อไฟล์ก่อน การตั้งชื่อไฟล์ก็ต้องตั้งชื่อให้จดจำได้ง่าย ไม่ควรใส่สัญลักษณ์พิเศษใดๆ เวลาบันทึกก็ต้องบันทึกไว้ในโฟลเดอร์ที่เกี่ยวข้องกับไฟล์นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น โป้งและก้อย บันทึกเป็นไฟล์รูปภาพก็ต้องเก็บไว้ในโฟลเดอร์รูปภาพ และเมื่อเรียกใช้ไฟล์รูปภาพนี้ด้วยคำสั่ง Open เราจะสามารถค้นหาไฟล์ภาพนั้นได้อย่างง่ายดายค่ะในคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูหวังว่าความรู้นี้เด็กๆจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในด้านการเรียนและการทำงานต่อไปค่ะ